สวัสดีค่ะ วันนี้วนิดา CHANAL พามาดู คุณปู่ไอ้หนุ่มไวไฟนะคะ อายุ 11 จะย่าง 12 ปีเนาะ เกี่ยวข้าวแสนสวยของเรา สวยมาก สวยจนไม่อยากจะถ่ายเนาะ น้ำยังเยอะอยู่เลยนะคะ ไม่ยอมเปิดน้ำเปิดท่าเลยเนาะ เกี่ยวข้าวไปมันก็ดำทีเนี่ย ข้าวปีนี้ขี้เหร่มากนะคะ หญ้ากับข้าวนี่ปะปนกัน แทบจะใกล้เคียงกันเลยก็ว่าได้ เจ้าของปู่ของเรานะคะ ตัดหน้าเกี่ยวให้ลงเหลือ 3 เมตรเนาะ ตัดเองทำเองนะคะ ข้างละ 15 เซน ตัวเดิน 12 เครื่อง JO8C นะคะ 260 แรงม้านะคะตัวนี้ ท่อสแตนเลสนะคะ ท่อส่งสแตนเลสเนาะ แหมเหยียบข้าวเลย ข้าวยังไม่มี ปรับแต่งไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเสียเปรียบรถภาคกลางนิดนึง เพราะว่าเราเกี่ยวแค่ปีละครั้งนะคะ การปรับแต่งของเราก็จะมีระยะเวลา สั้นนิดเดียวนะคะ แล้วก็ทดลองใช้แค่ช่วงเวลาเดียวนะคะ ใน1ปี ซึ่งโดยปกติโดยเฉลี่ยของการเกี่ยวข้าว จะอยู่แค่ 20 วันนะคะ ซึ่งมันเป็นระยะเวลาที่สั้นมาก เพราะเราไม่มีที่จะรองรถ แล้วเราต้องแต่งรถแล้วเราก็ลงมาเกี่ยวเลย ทำให้เราเช็คสภาพรถไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าเราเกี่ยวเสร็จแล้วก็ต้องทิ้งรถค้างไว้1ปีเลย การพัฒนาทางด้านรถก็เลยจะ ก็น้อยลงไปด้วยนะ พูดตามหลักความเป็นจริงแล้วเนาะ เพราะว่ามันใช้น้อย น้อยมาก แล้วค่าซ่อมแซมนี้ก็แพงมากนะคะ ในการซ่อมบำรุงรถเกี่ยวในแต่ละครั้งนะคะ รถไอ้หนุ่มไวไฟนี่ถือว่ามีตัวขนาดใหญ่นะคะ น้ำหนักก็เยอะนะคะ 10 ตันเลยมั้ง ตัวเดินต้องแบก ก็เหมือนคนอ้วนอะเนาะ แบกไปแบกมาตัวเองก็เริ่มจะขาเสื่อม มันก็เหมือนกับรถเกี่ยว มันก็เริ่มกินโซ่นะคะ สลักท่อบูทอะไรเงี้ยก็เสื่อมเร็วเนาะ บางครั้งเส้นหนึ่งเนี่ยใช้แค่2ครั้งนี้ก็เหมือนกับต้องได้เปลี่ยนนะคะ ซึ่งมันไม่คุ้มเลยอ่ะ เมื่อก่อนเราเปลี่ยนอย่างนี้เราอัดบูทเรานะคะ เพื่อลดต้นทุนค่าใช้จ่ายเนาะ และที่สำคัญเนี่ย ราคาข้าวเนี่ยทำให้เรารู้สึกถอดใจมากเลยนะคะ ความตื่นเต้นในการเก็บเกี่ยวผลผลิตนี่คือ ไม่มีความตื่นเต้นอ่ะ ไม่มีความเร้าใจ มันทำให้เรารู้สึกห่อเหี่ยวนะคะ ว่าเรา มีความหวังกับข้าว ว่ามันจะได้สัก 13 บาท คือดีใจสุดๆนี่คือ 16 บาทนะคะ ท่านหมายถึงว่าเราก็จะมีเงินเนาะ แต่ตอนนี้ข้าวรับซื้ออยู่ที่ 9 บาทนะคะ แต่ความเป็นจริงนี่คือเขาตีข้าวเราลงมาเหลือ 8 บาท 80 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้มันก็เลยเศร้าไปหน่อยนะคะ เพราะว่าหนึ่งผลผลิตเราไม่ได้อะ มันไม่สวยงาม มันแล้งมานานนะคะ ข้าวมันขาดตอนมันสะดุด มันทำให้ข้าวนี่ออกไม่ เต็มพื้นที่นะคะ จะใช้ยาฆ่าแมลงก็ไม่ได้ จะใช้ยาฆ่าหญ้าก็ไม่ได้ ส่วนหนึ่งเกิดจากการที่ไม่มีน้ำนะคะ ทำให้เราใช้ยาไม่ได้นะ นี่แหละ เกษตรกรไทย โอเคค่ะ สำหรับวันนี้พามาดูคุณปู่เกี่ยวข้าว ในนาแปลงที่ข้าวครึ่งหนึ่งหญ้าครึ่งหนึ่งกันนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ